สวัสดีครับ ในตอนนี้ สถานการณ์แผ่นดินกำลังวิกฤตถึงขีดสุด เมื่ออำนาจรัฐตกอยู่ในมือของทรราชอย่างตั๋งโต๊ะ ผู้เหยียบย่ำราชบัลลังก์และเข่นฆ่าผู้คนอย่างไม่เกรงกลัวฟ้าดิน เหล่าขุนนางทำได้เพียงหลั่งน้ำตา ทว่าท่ามกลางเสียงร้องไห้นั้น กลับมีเสียงหัวเราะของบุรุษผู้หนึ่งดังแทรกขึ้นมา บุรุษผู้กล้าที่จะเปลี่ยนความสิ้นหวังให้เป็นแผนการลอบสังหารสถานแผ่นดิน ณ จวนของอองอุ่น อ้วนเสี้ยวลอบส่งจดหมายลับมาถึงอองอุ่น เนื้อความเร่งเร้าให้กำจัดตั๋งโต๊ะ โดยสัญญาว่าจะยกทัพมาช่วยหนุน อองอุ่นวิตกกังวล จึงออกอุบายเชิญขุนนางทั้งปวงมาร่วมกินโต๊ะที่บ้าน เมื่อสุราออกฤทธิ์ อองอุ่นกลับร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใคร ขุนนางทั้งปวงตกใจถามว่า ท่านร้องไห้ด้วยเหตุสิ่งอันใด อองอุ่นจึงระบายความในใจว่า แต่ตั๋งโต๊ะเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงทำการหยาบช้า แล้วฆ่านางโฮเฮากับหองจูเปียนเสีย เรามีความร้อนใจนัก อุปมาดังนอนในกองเพลิง เราเล็งไปไม่เห็นผู้ใดจะช่วยคิดทำนุบำรุงแผ่นดินได้ เราจึงร้องไห้ สิ้นคำอองอุ่น เหล่าขุนนางต่างพากันสะอึกสะอื้นร่ำไห้ ทว่าท่ามกลางความโศกเศร้า กลับมีชายผู้หนึ่งลุกขึ้นยืนตบมือหัวเราะลั่น เขาคือ โจโฉ โจโฉมองกราดไปที่เหล่าขุนนางแล้วกล่าวเย้ยหยันว่า เสียแรงเป็นขุนนางผู้ใหญ่มาแต่ก่อน คิดการเท่านี้มิตลอดแล้วสิ ชวนกันมานั่งร้องไห้ อองอุ่นได้ยินดังนั้นก็โกรธจัด ตวาดกลับไปว่า ปู่และบิดาของตัวก็เป็นขุนนาง ได้กินเบี้ยหวัดมาแต่ก่อน ตัวหารู้จักคุณแผ่นดินไม่ เราคิดการจะล้างตั๋งโต๊ะเสีย เหตุด้วยทหารตั๋งโต๊ะมีมาก เราคิดมิตลอดจึงร้องไห้ เป็นไฉนตัวจึงมาตบมือหัวเราะเย้ยดังนี้ โจโฉตอบกลับเสียงจริงจัง ข้าพเจ้าหัวเราะเล่น ทำไมแก่ตั๋งโต๊ะนี้จะฆ่าเสียเมื่อใดก็จะได้ โจโฉขยายความต่อ ที่ข้าพเจ้าอดทนยอมก้มหัวรับใช้ตั๋งโต๊ะทุกวันนี้ ก็เพื่อหาช่องทางเข้าใกล้และสังหารมันเสีย แต่ติดขัดอยู่ที่ไม่มีอาวุธดีติดกาย ข้าพเจ้าทราบมาว่าท่านมีกระบี่เจ็ดดาว จึงใคร่ขอยืมเพื่อนำไปปลิดชีพทรราช อองอุ่นได้ฟังปณิธานแน่วแน่ ก็เปลี่ยนจากความโกรธเป็นความเลื่อมใส รีบนำกระบี่เจ็ดดาวออกมามอบให้ กระบี่เจ็ดดาวของวิเศษคู่แผ่นดิน โจโฉรับกระบี่แล้วซ่อนไว้ในเสื้อ ก่อนจะรีบลากกลับไปเตรียมการณจวนมหาอุปราชตั๋งโต๊ะ รุ่งเช้าโจโฉพกกระบี่สั้นซ่อนไว้แนบอก และมุ่งหน้าไปยังจวนของตั๋งโต๊ะ เมื่อไปถึง พบว่าตั๋งโต๊ะกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ โดยมีลิโป้ยืนอารักขาอยู่ข้างกาย ตั๋งโต๊ะเงยหน้าขึ้นถามว่า เป็นไฉนวันนี้จึงมาสายไป โจโฉตั้งสติแล้วตอบแก้ตัวว่า ม้าซึ่งข้าพเจ้าขี่นั้นป่วยเท้า จัดหาม้าขี่ก็ยังไม่ได้จึงมาสายไป ตั๋งโต๊ะได้ฟังดังนั้นจึงหันไปสั่งลิโป้ว่า ม้าเขาเอามาให้แต่เมืองซีหลงตัวหนึ่ง จงไปเอาม้ามาให้แก่โจโฉ เมื่อลิโป้เดินออกไปแล้ว โจโฉเห็นเป็นโอกาสทอง เพราะตั๋งโต๊ะนอนเอนกายหันหน้าเข้าหาผนังตึกเพื่ออ่านหนังสือ เปิดช่องว่างด้านหลัง โจโฉคิดในใจว่า ทีนี้เห็นจะสมความคิดกูเป็นมั่นคง เขาค่อยๆชักกระบี่เจ็ดดาวออกจากอก แล้วย่างสามขุมเข้าไปหมายจะแทงตั๋งโต๊ะให้ม้วยมรณา แต่ทว่าสวรรค์ยังไม่เข้าข้าง ตั๋งโต๊ะเหลือบไปเห็นเงาในกระจกเงา สะท้อนภาพโจโฉกำลังเงื้อกระบี่เข้ามา ตั๋งโต๊ะจึงตกใจรีบพลิกตัวกลับมาตวาดถามว่า ถอดกระบี่ถือเข้ามาจะทำร้ายกูหรือ จังหวะเดียวกันนั้น ลิโป้ก็จูงม้ากลับเข้ามาถึงหน้าประตูพอดี โจโฉหน้าถอดสี รู้ตัวว่าแผนแตกและชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย แต่ด้วยไหวพริบจึงรีบคุกเข่าลงแล้วชูกระบี่ขึ้นเหนือหัว กล่าวแก้ตัวว่า ซึ่งข้าพเจ้าจะทำร้ายท่านหามิได้ มีแต่กระบี่สั้นเล่มนี้มีราคามาก เป็นของปู่ย่าตายายได้ต่อๆกันมา ข้าพเจ้าจึงเอามาสนองคุณท่าน ตั๋งโต๊ะรับกระบี่ไปดู เห็นลวดลายงดงามและคมกริบสมราคาคุย ก็หลงเชื่อสนิทใจ จึงส่งกระบี่ให้ลิโป้เก็บไว้ จากนั้นจึงชวนโจโฉออกไปดูม้าที่ลิโป้นำมาให้ โจโฉเดินตามออกมา พลางคิดหาทางหนีทีไล่ เขาจึงกล่าวกับตั๋งโต๊ะว่า ข้าพเจ้าจะขอขี่ลองดูฝีเท้าม้าก่อน ตั๋งโต๊ะอนุญาต โจโฉจึงรีบกระโดดขึ้นหลังม้า แล้วควบทะยานออกจากจวนไปอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้าสู่ประตูเมืองทิศตะวันออก แล้วตะโกนบอกนายประตูว่า มหาอุปราชใช้เราไปเป็นการเร็ว ก่อนจะหายลับไปนอกกำแพงเมือง หลังจากโจโฉจากไป ลิโป้จึงเตือนสติว่า ซึ่งโจโฉเอากระบี่มานั้น เห็นจะทำร้ายแก่ท่าน หากบุญท่านมีมาก ท่านจึงรู้ตัว ตั๋งโต๊ะเริ่มคล้อยตาม พอดีกับลิยูที่ปรึกษาเข้ามาสมทบ แนะนำให้ส่งคนไปดูที่บ้านพักโจโฉ ผลปรากฏว่าโจโฉหนีไปแล้วจริงๆ ตั๋งโต๊ะโกรธจัดที่ถูกคนใกล้ตัวทรยศ จึงสั่งให้วาดรูปพรรณสันฐานของโจโฉ และส่งหนังสือประกาศจับไปยังหัวเมืองต่างๆทั่วแผ่นดิน โดยตั้งค่าหัวไว้อย่างงาม ผู้ใดจับตัวส่งเข้ามาเราจะปูนบำเหน็จ แต่หากใครให้ที่พักพิงจะต้องโทษประหารทั้งตระกูล บัดนี้โจโฉกลายเป็นอาชญากรแผ่นดินผู้ถูกล่าตัว ต้องระหกระเหินหนีตาย จนกระทั่งมาถึงด่านเมืองจงพวน ทหารหน้าด่านจำรูปพรรณได้แม่นยำ ตามประกาศจับจึงเข้าล้อมจับตัวโจโฉแล้วคุมตัวไปส่งให้เจ้าเมือง ในที่ว่าการ ตันก๋งนั่งบัลลังก์มองดูเชลยศึก แล้วถามเสียงเข้มว่า ตัวชื่อโจโฉหรือ โจโฉแซงทำใจดีสู้เสือ ตอบปฏิเสธว่า ข้าพเจ้าชื่อฮ่องอู เป็นพ่อค้าเที่ยวค้าขายดอก ตันก๋งเพ่งมองหน้าโจโฉแล้วจำได้ จึงตวาดกลับไปว่า ตัวนี้เจรจาไม่จริง เอาไปใส่คุกไว้ก่อนเถิด ครั้นตกดึก ตันก๋งกลับสั่งให้คนไปนำตัวโจโฉออกมาจากคุก มาพบกันในที่ลับตาคน แล้วถามด้วยความสงสัยว่า เราได้ยินกิตติศัพท์ว่ามหาอุปราชรักใคร่ท่าน ท่านทำประการใดจึงหนีมา โจโฉเห็นว่าปิดบังไปก็เปล่าประโยชน์ จึงยืดอกตอบด้วยความองอาจว่า ท่านอุปมาดังนกน้อย เป็นไฉนจึงจะมาล่วงรู้ความคิดพระยาครุฑ เราคิดการจะล้างตั๋งโต๊ะเสีย เหตุด้วยทหารตั๋งโต๊ะมีเป็นอันมาก เราคิดยังมิตลอดจึงร้องไห้ และกล่าวต่อว่า อันเราไปอยู่ด้วยตั๋งโต๊ะนี้หวังจะล้างมันเสีย เราจะหนีไปหาบิดาเรา แล้วจะลอบแต่งเป็นหนังสือรับสั่ง ให้หัวเมืองทั้งปวงยกทหารมาบรรจบกัน ตันก๋งได้ฟังอุดมการณ์ของโจโฉก็เกิดความเลื่อมใส รีบลงมาแก้มัดให้โจโฉ แล้วเชิญให้นั่งบนเก้าอี้พร้อมกล่าวว่า เราเห็นท่านนี้มีความสัตย์ซื่อต่อแผ่นดิน ตันก๋งตัดสินใจทิ้งตำแหน่งเจ้าเมือง ยอมเป็นกบฏแผ่นดินเพื่อติดตามโจโฉ ทั้งสองจึงพากันขี่ม้าหนีออกจากเมืองจงพวนไปในคืนนั้น เดินทางรอนแรมมาได้สามวัน ทั้งสองมาถึงบ้านของแปะเฉีย เกลอเก่าของบิดา โจโฉจึงพาตันก๋งเข้าไปขอพักอาศัย แปะเฉียต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี แต่แจ้งว่าสุราในบ้านหมด เราจะไปจัดหาสุราที่ดีมาให้กิน ว่าแล้วแปะเฉียก็ขี่ลาออกไปซื้อสุราที่หมู่บ้านอื่น ทิ้งให้โจโฉและตันก๋งพักผ่อนอยู่ในเรือน ขณะกำลังพักผ่อน โจโฉหูแว่วไปได้ยินเสียงลับมีดดังครืดครืดมาจากหลังบ้าน ตามด้วยเสียงคนปรึกษากันว่า เราจะมัดก่อนหรือ หรือจะฆ่าทีเดียว โจโฉสะดุ้งสุดตัว หันไปกระซิบกับตันก๋งด้วยสีหน้าตื่นตระหนกว่า แปะเฉียนี้เป็นแต่เกลอของบิดา เห็นจะไปบอกนายบ้านให้มาจับเรา เอามันไว้ไม่ได้ ด้วยความหวาดระแวงจนขาดสติ โจโฉชักกระบี่วิ่งเข้าไปหลังบ้าน และลงมือสังหารทุกคนที่ขวางหน้า ไม่ว่าจะเป็นชายหญิงหรือคนรับใช้ จนคนในบ้านตายเกลื่อนถึงแปดศพ แต่แล้วเมื่อตันก๋งเดินเข้าไปดูในครัว ก็แทบเข่าทรุด เมื่อเห็นหมูตัวหนึ่งถูกมัดรอการเชือดอยู่ ตันก๋งร้องเสียงหลงว่า เขามัดสุกรไว้ฆ่าต่างหาก ท่านมาฆ่าผู้คนผิดนัก โจโฉรู้ตัวว่าทำพลาดมหันต์แต่จะกลับตัวก็ไม่ได้แล้ว จึงรีบพาตันก๋งขึ้นม้าหนีออกจากบ้าน ระหว่างทางหนี สวนทางกับแปะเฉียที่กำลังขี่ลากลับมาพร้อมไหสุรา แปะเฉียร้องทักด้วยความดีใจว่า ไม่อยู่กินเข้าจะไปไหนเล่า โจโฉไม่ตอบ แต่กลับชักม้าเข้าไปหา แล้วใช้กระบี่ฟันแปะเฉียจนตกจากลาตายคาที่ ตันก๋งเห็นเหตุการณ์โหดเหี้ยมต่อหน้าต่อตา ก็ตกใจและโกรธจัด ถามโจโฉว่า เมื่อกี้ฆ่าบุตรภรรยาเขาแล้ว บัดนี้ซ้ำมาฆ่าตัวแปะเฉียอีกเล่า โจโฉตอบด้วยใบหน้าเรียบเฉย ครั้นจะละไว้ แปะเฉียก็จะโกรธไปบอกนายบ้าน เราจึงซ้ำฆ่าแปะเฉียเสีย หวังจะให้เนื้อความสูญไป ตันก๋งตำหนิว่าอกตัญญู โจโฉจึงกล่าวประโยคอันเป็นตำนาน ธรรมดาเกิดมาทุกวันนี้ย่อมจะรักษาตัว ข้ายอมทรยศคนทั้งโลก ดีกว่าให้คนทั้งโลกทรยศข้า คืนนั้นณที่พักแรม ตันก๋งนอนลืมตาโพลงด้วยความผิดหวัง คิดจะฆ่าโจโฉ แต่ก็ตัดใจ สุดท้ายตันก๋งจึงลุกขึ้นหนีไปในความมืด แยกทางกัน เมื่อตื่นมาไม่พบตันก๋ง โจโฉก็ไม่ได้เสียใจนาน เขารีบเดินทางต่อไปยังเมืองตันหลิว เพื่อพบกับโจโกบิดาของตน เล่าแผนการทั้งหมด โจโกแนะนำให้ไปหาเศรษฐีอุยหอง โจโฉจึงจัดงานเลี้ยงเชิญมา กล่าวโน้มน้าวด้วยอุดมการณ์ อุยหองประทับใจจึงยอมทุ่มเงินทุน โจโฉได้ทีจึงสั่งทำธงขาวปักไว้หน้าค่าย เขียนอักษรประกาศเชิญชวน ข่าวแพร่สเร็จว่าออกไป เหล่าผู้กล้าตั้งหลั่งไหลเข้ามาสมัครเป็นทหาร รวมถึงพี่น้องตระกูลแฮหัวและตระกูลโจมาร่วมสมทบ จนกองทัพของโจโฉเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เข้มแข็งขึ้นทุกวัน พันธมิตร สิบแปด หัวเมืองกองสุนจ้าน ได้นำชายสามคนติดตามมาด้วย โจโฉเห็นเข้าจึงร้องทัก กองสุนจ้านจึงแนะนำว่า คนนี้ชื่อเล่าปี่ อ้วนเสี้ยวได้เป็นแม่ทัพใหญ่ นำเหล่าขุนศึกทำพิธีกราบไหว้ฟ้าดิน ดื่มน้ำสัตย์สาบานว่าจะร่วมใจกันกำจัดทรราชเพื่อกอบกู้ราชวงศ์ฮั่น อ้วนเสี้ยวให้อ้วนสุดดูแลเสบียง และซุนเกียนเป็นทัพหน้า ขณะซุนเกียนเตรียมทัพ เปาซิ่นแอบส่งน้องชายเปาตั๋งไปตัดหน้า แต่เปาตั๋งถูกฮัวหยงขุนพลเอกตั๋งโต๊ะฟันตกม้าตายในดาบเดียว เมื่อทัพซุนเกียนยกมาถึงเทียเภา ทหารเอกสำแดงเดชแทงศัตรูตาย ทำให้กองทัพซุนเกียนได้ใจ รุกไล่ข้าศึกจนไปติดกำแพงด่าน แต่จุดเปลี่ยนก็เกิดขึ้น
General, urgent news from the front.
ซุนเกียนขอเสบียงเพิ่มจากอ้วนสุด ที่ปรึกษายุยงอ้วนสุดว่า ถ้าซุนเกียนชนะจะกำเริบ อย่าส่งเสบียง อ้วนสุดเชื่อคำยุยง จึงแกล้งไม่ส่งเสบียง ทัพซุนเกียนเริ่มอดอยาก ฝ่ายฮัวหยงฉวยโอกาสนำทัพลอบโจมตีค่ายในเวลากลางคืน ซุนเกียนแตกพ่าย โจเมาเห็นท่าไม่ดี จึงร้องบอกซุนเกียนว่า หมวกซึ่งท่านใส่นั้นศัตรูจำได้ จงถอดมาเปลี่ยนให้ข้าพเจ้าเสียเถิด ฮัวหยงหลงกล ไล่กวดโจเมา ฮัวหยงตวัดง้าวฟันโจเมาตัวขาดตายคาที่ รุ่งเช้าฮัวหยงนำทหารมาท้าทาย นำหมวกแดงเสียบประจานที่ปลายทวน ขุนพลพันธมิตรออกไปสู้ตั้งถูกฆ่าตาย เหล่าเจ้าเมืองต่างพากันหน้าซีดเผือด ทันใดนั้นกวนอูก้าวออกมา ข้าพเจ้าจะขออาสาไปตัดเอาศีรษะฮัวหยง โจโฉพอใจ สั่งรินสุราอุ่นๆส่งให้กวนอูเพื่อดื่มอวยชัย กวนอูวางจอกลง ได้ศีรษะฮัวหยงมาแล้วจึงจะกิน แล้วควบม้าออกไป ชั่วอึดใจเดียว กวนอูโยนศีรษะฮัวหยงลง แล้วยกจอกสุราที่ยังอุ่นอยู่ขึ้นดื่ม เมื่อเห็นพี่รองแสดงฝีมือ เตียวหุยก็กระโดดออกมาตะโกนก้อง ข้าพเจ้าผู้น้องจะขออาสาตีเข้าไปจับตัวตั๋งโต๊ะมาให้ท่าน แต่อ้วนเสี้ยวตวาดไล่ ตัวนี้เป็นแต่ทหารเลว ให้ขับออกไป โจโฉรีบไกล่เกลี่ย แต่อ้วนเสี้ยวขู่จะถอนตัวหากต้องร่วมงานกับทหารเลว โจโฉจึงจำใจต้องให้สามพี่น้องกลับไปพักที่ค่ายเพื่อลดความขัดแย้ง ลึกๆแล้วโจโฉประทับใจ จึงแอบส่งหมู เป็ด ไก่ และสุราอาหารไปกำนัล ศึกครั้งนี้แม้ฮัวหยงจะถูกกำจัด แต่ความขัดแย้งเริ่มก่อตัวขึ้น อนาคตจะเป็นเช่นไร เมื่อผู้นำทัพต่างแข่งแย่งชิงดีกันเอง วีรบุรุษไม่ได้วัดกันที่ยศศักดิ์ แต่วัดกันที่ฝีมือ โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์ Subscribe สวัสดีครับ